ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้มาลองว่าวใหญ่นะครับผม หม่องเก่าคือเก่านี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ลมดีครับ นี่ครับ ลมแฮงเลยพี่น้องมื้อนี้นะครับ ว่าสิลองแต่มื้อวาน มื้อวานบ่มีลมปานใด เนี่ยครับ ใส่ท้ายรถมาเลยพี่น้องเนี่ยนะครับ สองตัวนะครับมื้อนี้ ตัวสีขาวมาลองสนูใหม่ แล้วก็ตัว 3 เมตรนะครับ เปลี่ยนปีกใหม่ ใส่สนูใบหวายเลยพี่น้องนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตอนนี้ลมแฮงขนาดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งงานกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่นะครับ จริงๆ แล้วเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ใหญ่นั่นแหละ แต่ว่าผมเปลี่ยนปีก ปีกนั่นนะมันอ่อน ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนปีกเป็นไม้ไผ่น้อย ไม้ไผ่สร้างไผ่ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ครับ ปีกลูกนี่ 150 แล้วก็ปีกใหญ่นี่ 3 เมตรครับผม หรือว่า 300 สนูมื้อนี้เป็นเอาสนูใบหวายเด้อพี่น้อง 14 มิลนะครับ เป็นใบหวายที่ผมเฮ็ดทีแรกนะครับ นี่ครับ 14 มิล เป็นหัวเสียบนะครับ ใบ 120 คัน 215 นะครับผม นี่ครับ สภาพหัวก็เอาซุบใส่เลยครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็หางออกเรียบร้อยเด้อพี่น้อง พู้นนะครับ เชือกขึงไว้ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับผม 3 เมตรลายธงชาตินะครับ เปลี่ยนปีกใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับ ว่าวอาจจะเอียงทางซ้ายเฮาจักหน่อย เดี๋ยวว่าสิเอาลงปรับอยู่แล้วครับ แต่ว่าพื้นที่มันมีแต่ป่าเขาเด้พี่น้อง ห่าน่ะมันเปียกเนาะครับเนาะ หางมันเปียก เดี๋ยวลองมึงก่อนพี่น้อง ว่าวสิเอียงไปทางซ้าย ซ้ายเฮาจักหน่อยนะครับ นี่ปล่อยบ่สูงพี่น้อง นี่ปล่อยส่ำกกไม้ล่ะครับน่ะ มาฮอดนี่ ลมมันแฮงพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งอาการก่อนนะครับเนาะ ขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าภาพอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง มาแล่นช่วงบ่ายโมงบ่าย 2 ว่าวที่เอียงไปทางซ้ายจักหน่อยพี่น้องครับผม มันน่าสิหนักหัวนะครับ กำลังไม้กะสิบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ว่าวรู้สึกว่ามันสิเอียงแงงๆ นะครับผม เอาลงปรับสองรอบแล้วเด้อพี่น้อง เปลี่ยนสนูแล้ว ตัวนี้เป็นใบดำก็ยังหนักคือเก่าครับ นี่ครับผม อาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อครับ พอดีมาลองช่วงบ่ายนะครับ สนูก็ดังบ่แฮงปานใด ลมล่างดี แต่ว่าลมเทิงบ่ปานใดครับ นี่ครับพี่น้อง ว่าวเอียงแงงๆ อยู่นะครับผม เดี๋ยวเอาลงแก้ใหม่นะครับเนาะ เปลี่ยนสนูใหม่นะครับผม เดี๋ยวก็ลองครั้งต่อไปพุ้นละครับ เดี๋ยวตัวสีขาวขึ้นเปลี่ยนสนูใหม่นะครับ สนูน้อยกว่าเก่านะครับผม นี่ครับ ลมก็มาเป็นบาด แต่ว่าลมล่างดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ในการเฮ็ดว่าวเฮ็ดสนูแล่นว่าวนี่แหละครับ ผูกไว้หม่องเก่านี่ละ นี่ครับผม แล่นว่าวใหญ่ก็ต้องใส่ลมแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าวมันเอียงจังหน่อย พื้นที่ก็จำกัด แต่ว่าถ้าว่าวขึ้นแล้วก็แล้วไปจังซี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง ภาพอาจจะย้อนแสงจังหน่อยเด้อครับผม มีเสียงรบกวนนะครับ สวัสดีครับ